คือเบาน้ำเขามวนแท้
เขามันแท้
เฮ้ยท่านผู้ชมที่เคารพครับ
โอ้ย
เขาแอบไปคุยกันสองต่อสองอยู่ในป่าครับ อืมดูหน้าแดงเลย ดูหน้าแดงเลย
เก้าสิบสามท่านเนาะ
นั่นไงบอกลามาก มีใคร มีใครบอกว่าตายายจำลองบอกว่ากลับกรุงเทพแล้วเหรอ
เดี๋ยวแอดจะขอลงไลฟ์แล้วขึ้นใหม่นะครับทุกคน
อืมยังไม่กลับครับตา ก็จะไปแหย่ตาอยู่นะวันนี้
ยังไม่ได้กลับยังไม่กลับค่ะ
อื ม
เขาลงไป
ตอนนี้อยู่กาฬสินธุ์ครับตา
แย่ไปอย่างนั้น ใช่ค่ะ อยู่กาฬสินธุ์ตอนนี้
อืม
อืม ก็มากินข้าวไปตกปลาอ๋อ อืมค่ะ อืมจ้ะยังไม่ได้กลับเนาะเดี๋ยวกลับ กลับวันที่เก้านู่นน่ะ นะ ค่ะ อืม
โอ้ยเชฟยันยังไม่กลับครับผม ยังคิดถึงตาเสมอนะ
อ้าว ทำไมไม่บอกตากลับแล้วทำไมไม่บอกตา
ตา โอ้ยตาถ้าผมกลับผมต้องไปหาตาอยู่ที่บ้านนู่นแหละ
นะอืมโอเคค่ะ
ครับผม รักตาเหมือนเดิมนะจ๊ะตา
อืม
ดูแลตัวเองนะจ๊ะ
อย่าไปเชื่อคนอื่นเชื่อผมคนเดียวเอาไหม
ค่ะพี่ชาญที่รัก
ครับ
บ๊ายบายค่ะ
ฉันยัน
เออ ก็เลยโทรมาถามดูว่ากลับแล้วเหรอเพราะวันนี้ก็ไม่ได้เจอกันด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
อืมงั้นแค่นั้นเอง อย่าดราม่ากันไม่มีอะไรในกอไผ่นะคะ
ไม่มีอะไรเนาะ
เออ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวดูกันมีคอมเมนต์อะไรขึ้นมาหรือเปล่า
อ๋อคอมเมนต์นะครับ มีไม่มีฮะ มีแต่บอกว่าเออ
ไม่มีมีแต่คนตะลึงตึงตึง
เออน้องเมโกะสวัสดีครับมีแต่คนทักทายนะ
อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยอ่ะ
ช่อง
ทำไหมคะ
ตามทุกคน
ก็ดู
ครับในกลุ่มมาแล้วมาแล้วทุกคนเลย
นะคะอ่า
การเจริญเติบโตของแต่ละคนในช่องนั้น
ค่ะ
คือเราเห็นมาตลอดนะครับ
อ
ก็ชื่นชืมมาก
ม
ๆ ในการเล่าข่าวพูดข่าวของน้องเมโกะนะครับซึ่งทำได้ดี
ค่ะ อืม
สุดยอดเลยพี่เองก็
ก็ ถ้าม
ชื่นชมีจากใจนะครับ
ที่มีโปรดทำข่าวไปเนี่ย ถ้าเกิดมีคำพูดอะไรที่ไม่ไม่สุภาพหรือว่าไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยนะคะ หรือการแสดงออกเนี่ย
ครับ สวัสดีครับคุณ
มันก็คือการที่เราเป็นคอนเทนต์ของเราด้วยนะคะ
ครับ
ที่เออเออพี่ชานที่รักอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อครับ
มันก็เป็นคอนเทนต์ก็คือแหย่กันในช่องกันอยู่แล้วนะคะก็อยากจะให้
ครับ
เอ้ยเปลี่ยนชื่อช่องอาจจะมีลาบ้ามั่งถ้าเราช่องเราไม่มีลาม่ามันก็ไม่สนุก
ครับ
อันนี้นะ อันนี้เป็นความคิดของเมโกะเป็นคอนเทนต์เนาะ
ครับผม แต่ แต่วันวันแรกที่น้องเมโกะมาถึงนะครับ
ค่ะ
ที่ก็ติดตามดูไลฟ์สด
อ๋อเหรอ
อ่าของเชฟยันมาตามทางด้วยใช่ไหม
อ่า มาด้วย ค่ะค่ะ
แล้วก็พอมาถึงบ้านแม่ครูพี่เองก็ดูตั้งแต่ช็อตแรกที่น้องเมโกะไลฟ์สด
โอ้ ค่ะ
ขึ้นอ่าตรงครัว
ค่ะ
อ่านั่นแหละ
อา
แล้วก็มี่ช็อตที่คุณตามาเยี่ยม
โอ้
ตอนแรกพี่ชื่นชมเลยนะว่าคุณตาอะไรต่างๆเนี่ยก็เคยคอมเมนต์มาหมดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้พอตาชาญรู้ว่าน้องเมโกะมาซึ่งน้องเมโกะนะก็เป็น
ค่ะ
FC ตัวยงในช่องตาชาญอยู่แล้ว
อ่า เป็น เป็นแอดมินค่ะ
อ่า
เป็นแอดมินอ่า
ใช่เป็นแอดมินด้วย แล้วก็ไปหาไปต้อนรับถึงที่เลย อันนี้
ค่ะ ใช่เนาะ
พี่เองก็ชื่นชมตาชาญนะครับ
ค่ะ
แล้วการที่เราไปคุยกันไปเจอกันแบบนั้น แล้วก็อยู่ในที่สาธารณะ
ใช่
ใช่ ก็คือการให้ความสนิทสนมกัน
เรา
มันก็เป็น
ใช่ใช่ใช่ก็เหมือนลูกเหมือนหลานกันก็เล่นกันแบบว่าเนาะ
เรื่องปกติใช่ ครับ
ให้ค่อยให้ให้ความสนิทสนม
ครับ ครับ
มันไม่ได้เสียหายอะไรเลยแต่ก็คนที่มองภาพโพสต์ว่าไปเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็ก็คิดคิดไปเป็นเรื่องอื่นเนาะก็แหย่กันเล่น
ครับไม่ได้เสียหายอะไรครับ ครับ ครับ ครับ
ในเมื่อเขามีประเด็นมาเนี่ยในในเรื่องของของตาชาเนี่ย
ครับ
เราก็พูดเล่นกันไปแย่กันไปแค่แค่นั้นเองไปคิดอะไรมากมายนะคะเออ
ครับ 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 ส่วนพี่เองก็
ให้นอนฝัน
ใช่ถูกต้องผมแต่อร่อย
เคยทานไหมครับคุณเมโกะซอยจุ
อันนี้ สาวบ้านกก
นิดนึงค่ะทานชิมอยู่แต่ก็กินขมๆไม่ค่อยได้
ดัมมี่หน่อย มองงุมงามหลายเวลา
อันนี้ขมมาก
เป็น
อันเชฟยันนะฮะ
น้ำฟ้าจึงมา
กินไม้ตะเกียบไปเลยปะ
เจอเจอนวลจันทร์
จะได้จบจบ
ฟ้า
ยายพาผมไปกินนะข่อยอยาก
ติดขึ้น
ชอบกินอันนี้
หลาย
อันนี้ผ้าคีริ้วนะ
อืม ผมใจอยากครับ
ขม และอันนี้อร่อยเนาะขม
อืม
ขมแต่อร่อย
ครับ
ซอยจุ
อื
ก็กกตูมก็ได้เด้อ
ม
ป่าหมูเที่ยวพัดบักแต่ วันวันลุกลี้ลุกรน เที่ยวเพ้อเที่ยวบนถ้อยคำตอแหล
ถ้อยคำตอแหล
ย้ายฝั่งเต้นอยู่บ้านกก
โอ้ให้ยายร้องไห
ย้อนหวังประจบ ส่ง้งวดคาแค
เดี๋ยวยายรอกินยายนกรอกินเลย
บักตอบักตอสละแอหมดเมียกะแคตาชอพ่อตน
สวัสดีค่ะน้องเมโกะสวัสดีค่ะพี่เล็ก
แน่
ลมหนาวพัดมาว้อยว้อย
มาว้อยว้อย บักแต่หำน้อย
หำน้อยต้องคอยพึ่งไฟอาภัพในวาสนาย่อนมี
มีปัญหาคอบ่เป็นใจ
เมียปะให้อยู่โดดเดี่ยว
อยากต้อง
เป็นการลงโทษคอบ่เอาไหน บักแต่ต้องพึ่งไฟ นั่งหาวใส่ไม้อยู่ไปวัน
ไปวัน วัน
วัน
เอ้ยเสยดยังแจ้เนาะบักแต่เอ้ย
แต่เอ้ยแต่
โอ้นี่แหละ
มันเอาต้ม
บักจาบ่มีมองเอามา
ปลา ปลาที่เราตกมาได้
อันนี้ปลาที่เชฟยันตกมาได้
นั่งนั่งเอา
โอ
นะครับ
แต่ว่า
้ยครับผม
ใช่
ผมขอกินผักได้ไหมอะ
กูคิดแต่ว่า
แหน
โอ้ยใจเว้ยแต่
เล่นผักเลยดูซิเห็นไหม นี่นี่
เสนออย่างแจ้ง
ใส่สมุนไพรนะครับ
อุตส่าห์ไปแอบมา
พันยับจะนับเลย
ใช่ไหม
บักแต่คนโอ้บักแต่น้องรักของเชฟยันนะครับเนาะ
เออโอ้โหสุดยอดเชฟยันสุดยอด เลย
จังใดก็ตามแต่
จะเมาก่อน
คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อรักนะ
ไม่ใช่ยันต้องกินน้ำมันก่อน
แต่ไม่แสดงออก อืม
น้ำมันคือนวลแต่แต่
อืมนอนกระดอกกระเดียนนะ
มีของพิเศษ จากคุณดัมมี่
ได้ยินผมไหมครับเนี่ยเจ้าของช่องอยู่นี่เด้อ
เจ้าหวังยังเนี่ย
โอ้โหสายบุญคนดูห้าพันเลยกินอย่าง
เจ็ดล้านห้า ตอนบ่ายจะกินตับนะ
นักร้องไม่
กินผู้อย่างที่ฝางหน้านะคะ
มีแม่น้อยคนเดียวที่กินไม่ได้
อืม ผมไม่มีสังกัดนะครับ
โอ้คุณเมโกะกินก้อยนะครับ
อืม
ไม่เคยในชีวิตเลย
เออ
อยากลอง
อือหือ
เพราะว่ามีนักร้องตามสวน
มาอยู่อืมทางยายก็ต้องกินเป็น
อืม
มันเป็นยังไงอ่ะ
อืม
คุณเมโกะเนี่ยเป็นคนกรุงเทพใช่ไหม
แต่แม่น้อยทำไมกินไม่เป็นล่ะ
เป็นคนกรุงเทพแล้วก็ไปอยู่ญี่ปุ่นนะคะ
ไม่ยาย แล้วแต่เจ้าแล้ว
แต่เขาก็กินเนื้อเนื้อเนื้อสดเหมือนกันนะที่ญี่ปุ่นใช่ไหมไม่เหมือนที่นี่
คุณน่ะ น้องต้นเรากินบ่
แต่ก็อร่อยค่ะ อร่อยกินได้
เดี๋ยวลองกินหน้าอร่อยเนาะ
กินได้แค่นี้ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บไหม
อร่อย ต้องมาร้านนี้เลยนะคะท่านผู้ชม
ร้านอะไรล่ะ
ร้านชายคาค่ะ
ชายคา
อยู่ที่
อืม
อยู่ที่หลังบ้านดัมมี่ครับผม
ผมนึกว่าตรงนั้นเป็นชื่อร้านนะ
ถ้าถ้าอยากรู้ว่าบ้านดัมมี่อยู่ที่ไหนดูในคลิปบ้านดัมมี่
ฮอดละเด้อ
นี่ต้องมาที่
ครับ
เลยมาร้อยร้อยอะไรนะ
ช่อง ดัมมี่เอาออนทัวร์นะคะ
ดัมมี่ออนทัวร์
ร้อย
ใช่ค่ะบอกไว้นี่ใช่ไหมติดตามชมได้นะคะ
ร้อยยังก็ ร้อยเมตรเหรอ
อืม
ฮะ
ครับ
เลยมาร้อยเมตรแต่มันเกินร้อยเมตรนะ
อืม แซ่บแซ่บแซ่บอาหารอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะ สุดยอด
ใครผ่านไปผ่านมากาฬสินธุ์นะครับ ถึงจะเป็นอีสานครับแต่ว่าเป็นอีสานเขาเรียกว่า
นอนแล้วนอนแล้วค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ใช่ใช่นอนแล้วนอนแล้วเขานอนด้วยเขานอนแต่สามทุ่มนะคะ
ในในในอ่า ใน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 อะไรบอกไม่ถูกกับเป็นภูเขาล้อมรอบนะครับ
เขาวง
เขาวงนะครับ เขาวง
อ่า
อาหารดีดนตรีเพราะบอกอีกครั้งหนึงนะครับ ร้านอาหารชายคานะครับ มาถึงแล้วก็จะมีป้ายคำว่าฮอดแล้วเด้อชายคานะครับ ห่างจากถนนใหญ่ไม่เกินร้อยเมตรครับท่านผู้ชม
ครับผม
ติดต่อได้ในช่อง
ดอดัมมี่
ดัมมี่ออน
ออน
ออน
ทัวร์นะครับดัมมี่ออนทัวร์นะครับเด้อสนใจเบอร์
ทัวร์
เมโกะ
โทรศัพท์ขึ้นอยู่บนหน้าจอของท่านผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอยู่ไหนล่ะ
เมโกะสุดเทพยังแปะ
อ่าก็ยังทีมงานทีมงานเอาเอาเบอร์โทรขึ้นหน่อย
ต้องเปลี่ยนนามสกุลไหมคะ ต้องเปลี่ยนนามสกุลไหมเมโกะทองคำใช่ไหม
แม่นยังเย็ด เมโกะทวงร่วงตัวน้อง